ยาฮูโยโย่ยิ้มดังยิ้มดัง พื้นที่แห่งนี้มีแต่รอยยิ้มอิ่มสุขปลุกสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้สนุกส่งรักส่งยิ้มให้หรรษาเปี่ยมสุขมายิ้มให้สนุกยิ้มให้มีความสุขชวนกันยิ้มยิ้มยิ้มหนึ่งสองสามยิ้มดัง ยิ้มดัง ยิ้มดัง ยิ้มดัง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการยิ้มดังที่นี่ baanbaantv PSI เจ็ดสิบสาม เฮียชอว์เชอรี่ดักดำเนินยิ้มนะครับและวันนี้เรามีโปรแกรมพิเศษนะครับมี สาระความรู้ความบันเทิงเรื่องราวต่างๆมากมายแล้วก็ยังมีพิธีกรร่วมด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีช่วงยิ้มดังทอล์กนะฮะเราจะมาซักประวัติของพิธีกรร่วมพิเศษในวันนี้นั่นคือพิธีกรคนนี้เลยนะครับน้องดรีมอ่ะแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ น้องดรีมธนพรนะคะ
ครับผมในช่วงแรกนี่ก็เป็นพิธีกร
อ่าได้เล
อ่าร่วมกับเฮียชอไปก่อนนะครับจะได้มีสีสันนานๆทีจะมีพิธีกรสุภาพสตรีนะครับมาร่วมดำเนินรายการด้วยนะฮะในช่วงแต่ละช่วงของรายการนะ
ย อืม
ก็จะมีช่วง ยิ้มดังฟังเพลง
อืม
เพลงเพราะๆมิวสิกวิดีโอดีๆมาฝากกันนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
ช่วงชวนกันยิ้มก็จะเป็นคลิปน่ารักน่ารักมาฝากให้ได้ติดตามรับชมสร้างรอยยิ้มนะฮะแล้วก็จะมีช่วงฟาร์มรักปักยิ้ม
อืม ค่ะ เออ เขามีท่าด้วยนะ
กิจกรรมดีๆกิจกรรมดีๆนะฮะ มาฝากกันนะฮะแล้วก็วันนี้นี่ พิธีกรของเรานี่เป็น นางฟ้าสายบุญ
เออใช่
เดี๋ยวให้น้องดรีมพูดถึงนางฟ้าสายบุญมีที่มากันยังไงหลังจากเมื่อสักครู่เนี่ยเปิดด้วยคลิปที่น้องดรีมไปช่วยเหลือ ผู้ยากไร้บ้างผู้ขาดแคลนเนาะ
อืมค่ะ
ที่มาเป็นยังไงครับ
อ่าก็คือทางแม่นะคะแม่กับดีมก็ได้เปิดชมรมที่ชมรมว่าชมรมสายบุญ
อืม ชมรมสายบุญ
ซึ่ง ชมรมเนี้ยค่ะก่อตั้งอยู่ที่เอ่อวัดไพศาลก็คือเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวปลวกแดง
อ๋อปลวกแดง
ใช่แล้วก็เหมือนช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด
อ่าฮะ
ก็เลยคิดว่าเออน่าจะมีชมรมที่แบบคอยช่วยเหลือ
ค่ะ
ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
อืมอืมอืม
ในวิกฤตตอนนั้นก็คือจะเป็นโควิด
โควิดอ่าก็เรียกว่าเป็นจิตอาสาด้วยนะฮ่ะ
ใช่ ใช จีน่าจ๋าก็เลยได้ฉายานี้มาคือ
โอ้
นางฟ้าสายบุญ
นางฟ้าสายบุญเกื้อกูลสังคมวาสัน
<laughs> ใช่
เอาละครับเราทราบพอสังเขปนะฮะจากนางฟ้าสายบุญน้องดรีมนะฮะตอนนี้เราไปเริ่มที่ยิ้มดังฟังเพลงกันก่อนนะฮะฟังเพลงโปรเจกต์เชอรี่ดักฮ้องเพลงฮักอ้ายจรันกับเพลงนี้นะครับ พี่สาวครับ ไปฟังกันเลยครับ
ช่วงยิ้มดังฟังเพลง
ลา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  ลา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  ลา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  พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิ่งมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อสองสามปีก่อนผมยังละอ่อนและสนแก่น ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมามาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องชาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักปีแล้วครับ จะฮักปีบ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อสองสามปีก่อนผมยังละอ่ ละสนแก่นฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมามาเป็นแฟน พี่ก็ฮักผมเป็นน้องชาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะ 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 บ่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะ
นั่นคือเพลงพี่สาวครับเกิดทันไหมลูก ไม่ทันแน่นอน
น่าจะไม่ทัน
ไม่ทันนะฮะลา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 แต่ถ้าได้ยินนี่จำได้
อืม
นะฮะของครูจรัญมโนเพชรราชาโฟกซองคำเมืองนะครับในแบบฉบับของ Sherry Duck Style นะครับ พอช่วงนี้แล้วเนี่ย เวลาแบบ ชมอะไรยิ้มยิ้มนี่เป็นไงบ้างความสุขที่มี
อืม
ชอบทำคลิปแบบตลกตลกบ้างไหม
ก็ก็มีบ้างค่ะใช่
แบบ เงียบๆแม่ไม่เห็นอะไรเงี้ยแอบเต้นอะไรเงี้ย
<laughs> ชอบเต้นรัวๆนะ
เออเต้นรัวๆบ้าๆบอๆ
อืม
มันต้องมีบ้างอะนะฮะนะฮะอะไรประมาณนั้นน้องดีมอาจจะส่งมา
ใช่
<laughs> ให้คุณผู้ชมได้ชมนะได้เห็นรอยยิ้มอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนั่นก็เป็นช่วงชวนกันยิ้มไปชมคลิปน่ารักน่ารักนะฮะเป็นทหาร ไทยไป ออยู่ที่ ซูดาน นะฮะแล้วก็เป็นภาพน้องน่ารักน่ารักชาวซูดานที่มาสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับทหารไทยไปชมเลยครับ
อืม
ช่วงชวนกันยิ้ม
เดี๋ยวเอาขนมให้เซบี้เอ๊ะเดินมาแล้วเดินมาแล้ว เอาไหม เอาขนมไหม
Ako naman.
เอาขนมไหม
Ako naman.
เออสวัสดีครับก่อน
Sabar ka.
เออ หิวขนมไหม
Ako naman.
กินไหม
Kinama.
ก็ถามด้วยว่ากินไหม
Kinama.
จะกินมาอะไรแล้ว อ่ะ
I love it.
I love you
I love you.
นี่ I love you Thailand
I love you, darling.
นี่ Thailand
Darling.
เอออ้าว
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
คุณคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณคุณครับ
เอ้ยคุณคุณครับอะไรเราขอบขอบ
ขอบ
คุณ
คุณ
ครับ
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 เออขอบคุณครับ
อาบูครับ
เออโอเค bye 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 bye
บายบาย
เออ อร่อยไหม
ฮัลโหลมา
อร่อยไหม
ฮัลโหลมา
Very good โอเค
นั่นเป็นช่วงชวนกันยิ้ม
อื
นะเพราะฉะนั้นต้องสร้างรอยยิ้มหน่อยปกติน้องดีมนี่ก็จะเป็นคนยิ้มเก่งอยู่แล้วใช่ไหมเออเพราะว่าจะยิ้มตลอดเลยเห็นไหมนั่งเนี่ยเนี่ยยิ้มดังมีท่ายิ้มดังนะอ๋อนี่ท่ายิ้มดังนะฮะเป็นท่าเฉพาะของ
ม ใช่ อ๋อมีท่าเขามีท่าด้วยนะคะ
รายการ
อื
นะครับ
ม
การเป็นพิธีกรนี่ชอบไหม
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะแต่ก็ได้อยู่
เออก็ถ้าฝึกเนาะถ้าฝึกบ่อยๆอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นสายยิ้มนางฟ้าสายบุญสายยิ้ม เออ
<laughs> วันๆก็นั่งยิ้มอยู่แบบนี้ทั้งวันนะคะ
อ่ะ อ่ะเราจะปิดท้ายในช่วงแรกด้วยยิ้มดังฟังเพลงอีกสักเพลงหนึ่ง
อืมได
นะฮะ
้
ลองบอกสิตอนนี้ไปพบกับช่วงยิ้มดังฟังเพลงค่ะ
อะไรนะคะ
ตอนนี้ไปพบกับช่วงยิ้มดังฟังเพลงค่ะมีเพลงเพราะๆมาฝากกัน
อืมตอนนี้ไปพบกับช่วงยิ้มดังฟังเพลงค่ะมีเพลงเพราะๆมาให้รับชมกัน
โอเคครับผมหลังเพลงนี้พักสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้า ฟาร์มรักปักยิ้ม
อืม
เย
มีท่าอีกแล้วนะคะ
่
ยิ้มดังฟังเพลง
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัวมัวเหมือนคืนเดือนแรมอาราอาแรมอยู่บนฟ้าเต้นรำเราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าต้องมาเป็นสาวรำวงนั่งตีคิ้วโกงรอบัตรของจากชายปากพูดจาขออย่ามากล้ำกลายนิดเดียวพอได้อย่ามากไปนะพี่จ๋า โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตาเห็นใจเถิดนาคู่ขาเต้นรำวง มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญหนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงก็คงเข้าใจแล้วว่ายายสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที กฐินผ้าป่าทั้งงานวัดงานโยมมาแอวมาหอมมาเต้นฟ้อนรำวงหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาโค้งนวลอนงสามชารำวงตะบึงห่อจนเหงื่อไหล แต่งสีสันชีวิตชีวาคนบ้านไพรชาวนาชาวไร่เป็นสุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยามรุ่งอรุโนไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามเมื่อฟ้าราตรีเปลี่ยนเวียนไปรักน้ำใจไมตรีร้อยวันพันปีรับไมตรีอยู่เสมอจากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอแล้วใครที่เมื่อคราวโบกมืออำลา มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญหนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงก็คงเข้าใจแล้วว่ายายสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที ท้องฟ้าสว่างยามรุ่งอรุโนไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามเมื่อฟ้าราตรีเปลี่ยนเวียนไปรักน้ำใจไมตรีร้อยวันพันปีรับไมตรีอยู่เสมอจากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอแล้วใครที่เมื่อคราวโบกมืออำลา
ยิ้มยิ้ม ยิ้มดัง พื้นที่แห่งนี้มีแต่รอยยิ้มอิ่มสุขปลุกสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้สนุก ส่งรักส่งยิ้มให้หรรษาเปี่ยมสุข มายิ้มให้สนุกยิ้มให้มีความสุข ยิ้มดังให้มีความสุข โยโย่
อาจไม่ใช่คน ที่ดี
ผู้ชายอารมณ์ดีขี้เล่นเป็นกันเอง ชอว์เชอรี่ดักหรือเชอรี่ดัก
ณที่ตรงนี้ทุกพื้นที่ของ
รักสีชมพูโรแมนติกก็มี สนุกก็มา
น้ำกระเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแช่เย็นเจี๊ยบคงถูกใจ
ดาวน์โหลดได้ทุกแพลตฟอร์ม music ออนไลน์ ติดต่องานโชว์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า เก้า แปด สำนักเพลงดงเพลงสร้างสรรค์
นั้นมันเป็นยังไง
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ร้านเตี๋ยวอิงน้ำนะครับ นิยามความอร่อยริมสายน้ำเจ้าพระยา ร้านอาหารที่มีมากกว่าเมนูก๋วยเตี๋ยวครับ ใครที่มาเกาะเกร็ดต้องมาที่นี่นะครับ ไม่มาถือว่าพลาดนะครับ มีสองบรรยากาศด้วยกันนะครับ ด้านหน้าของเราติดถนนคนเดิน อีกด้านหนึ่งติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ได้ชมวิวสวยๆ พร้อมกับทานอาหารอร่อย เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และพบกันที่เตี๋ยวอิงน้ำนะครับ
น้ำขิงสดสูตรคุณยายเสงี่ยมใช้ขิงแก่สดๆบดเป็นเนื้ออยู่ในขวดคล้ายๆแต่ก่อนต้องเขย่าขวดก่อนดื่มทั้งมีสมุนไพรห้าชนิดเป็นส่วนผสมการพลูชะเอมดอกบุญนาคโกดเชียงและเจดมูลเพลิงรสชาติหวานน้อยดีต่อสุขภาพการันตีด้วยรางวัลผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชนะเลิศของชุมชนสั่งเลยนะตอนนี้พร้อมส่งฟรีในโคราช ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หก ห้า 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 สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หก ห้า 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 สาม รับแต่งเพลงผลิตเพลงโฆษณาและเพลงให้กับนักร้องทั่วไปหรืออยากร่วมงานกับเรารับงานผลิตสปอตทีวีวิทยุถ่ายมิวสิกภาพยนตร์โฆษณาวิดีโอภาพนิ่งงานตัดต่อทุกรูปแบบติดต่อได้ที่ Dude Film Maker และสำนักเพลงดงเพลงเรคคอร์ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า เก้า แปด บริษัทแพนบีเทคโนโลยีผู้แทนจำหน่ายตู้คอนเทนเนอร์สำนักงานหรือตู้ออฟฟิศตู้คอนเทนเนอร์แบบห้องเย็นแผ่นผนังพาแนลม่านริ้วพลาสติกใส สินค้าคุณภาพใส่ใจบริการเป็นอย่างดี สนใจสั่งซื้อติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หก สี่ สี่ สาม แพนบีชื่อนี้มีแต่สุขใจ ช่วงฟาร์มรักปักยิ้ม
และเราก็กลับเข้าสู่ช่วงของรายการยิ้มดังในช่วงนี้ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักมีมาฝากกันนะฮะน้องดรีมนี่ชอบรำไทยไหม
โอ้ยหนูรำตลอดเลย
จริงว่า
<laughs> ใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาเอาคลิปมาให้ชมไปด้วยเออเนี่ยระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยให้ชมคลิปน้องดรีมฟ้อนรำรำแบบไหน
เอ โอ้ได้เลย อืม ใช่ก็คือเหมือนช่วงปีที่แล้วนะคะก็จะรำบวงสรวงพญานาคใช
อืม อ๋อส่วยงามสวยงามอ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ชมไปด้วยนะครับสวยงามเลยนะฮะนี่สมัยเฮชอตอน
ได้เลยค่ะ
ตอนเอ่อประถมถึงมสามื
<laughs> อ
นะฮะก็รำหลากหลายนะรำตังหวายรำภูไทย
ม อืม
รำไทยอ่าประมาณนั้นนะฮะลองลองลองสิ
เตรงเตรงเตรง
นี่ฮะเตรงเตเลงเตรงเตเลเลงออกแนวลิเกละ
เตรง
แต่สวยๆนะฮะเวลาแบบ
อ่า จำจีบอ่ะจีบนิดนึง
จีบ จีบอย่างนี้นะฮะ
อืม
นี่ก็เฮียชอนี่ก็รำมาตั้งแต่ประถมถึงมสามนะครับ
อืม
ถ้ารำต่อยันมสี่มห้ามหกน่าจะเป็นตุ๊ด <laughs> น่าจะเป็นกระเทย <laughs> หรือไม่คงไปเรียนนาฏศิลป์ที่แบบฟ้อนรำอะไรเงี้ยไปดีดไหเอออะไรประมาณนั้น
อ่า แล้วแต่ความชอบ
อ่าเอาละครับเราจะไป ชมคลิปชวนกันยิ้มในช่วงนี้น้องดรีมชอบเลี้ยงอะไร
เลี้ยงแมวค่ะ
เลี้ยงแมวนะฮะมิวมิวมิวเงา
ใช่ น่ารัก
น่ารักนะฮะเอาละครับเราจะไปชมคลิปน่ารักน่ารักของคนรักแมวในช่วงชวนกันยิ้มครับ
ชวนกันยิ้ม
อร่อยไหม อร่อยมากไหม อร่อยมากๆเลยเหรอ อร่อยไหม อร่อยมากไหม อร่อยมากๆเลยเหรอ
มีคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับก็สามารถส่งมาให้เราได้ สร้างสีสันสร้างรอยยิ้มกันได้นะครับในช่วงชวนกันยิ้มน้องดรีมแมวที่บ้านชื่ออะไร
ชื่อค้างคาวใบตองค่ะ
ค้างคาวใบตองมันต้องมีที่มา
ใช่เป็นสีสวาด คือเหมือนเขาเป็นแมวจรนะคะ
อ๋อ
เป็นใช่เป็นเป็น เหมือนเจ้าของเก่าเขาก็มาเลี้ยงพอเขามาเห็นอยู่ที่บ้านหนูเขาก็บอกว่าน้องชื่อค้างคาวใบตองนะอะไรหนูก็โอเคค้างคาวชื่อก็พอ
อ๋อค้างคาวใบตองอ๋อเก๋ดีนะเก๋ดีไม่เหมือนใครด้วย
ก็พอดี ใช่ ใช่
คิดว่าไม่เหมือนใครนะครับเพราะไม่เคยได้ยินเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ
น้องเป็นแมวสีสวาดค่ะ
อ๋อโอ้แมวนำโชคด้วยนะฮะเดี๋ยวมีคลิปน่ารักน่ารักน้องแมวสีสวัสดค้างคาวใบตองอย่าลืมส่งมาร่วมสนุกนะจะได้รู้ว่าเอ้ยแมวน้องดรีมนะครับหลังจากเมื่อสักครู่ชมน้องดรีม
ได้
รำสวยๆ
อืม
นะฮะเป็นการรำบวงสรวง
ใช
ใช่ไหม่ฮะก็ จะพาไปดูสกู๊ปเรื่องราวของโขนพระราชทาน
อืม
นะฮะ ในตอน กุมภกันทดน้ำนะเคยชมโขนไหม
เหมือนเคยเห็นแค่ในทีวีค่ะใช่
อ๋อแต่ว่ายังไม่ได้ดูจริงๆนะฮะ
แต่ไม่เคยไปดูสดๆใช่
ตอนนี้มีแสดงอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับถึงวันที่ห้าธันวาคมโขนพระราชทานตอนกุมภกันทดน้ำไปชมสกู๊ปกันเลยครับว่าจะมาเป็นกุมภกันทดน้ำ
ช่วงฟาร์มรักปักยิ้ม
บทบาทของกุมกันในคราวนี้ จะเป็นบทบาทที่มีความสำคัญ กุมกันเนี่ยโดยปกติแล้วเป็นยักษ์ที่มีคุณธรรม ในบทบาทตอนนี้เราจะเห็นว่ากุมกันเนี่ยมีอีกแบบหนึ่งคือเขาอยู่ในหมู่ญาติคือทศกัณฐ์เป็นฝ่ายอธรรมเขาก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับ ในลักษณะของ คนที่อยู่ในฝ่ายอธรรมในการที่อยู่ในหมู่ของคนที่ไม่ดีเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็มีความจำเป็นต้องโอนอ่อนผ่อนตามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแสดงให้เห็นว่าในบทละครเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยเราจะเห็นว่าบทบาทของแต่ละตัวเนี่ยถ้าเราศึกษาให้ดีแล้วมันจะมีข้อย้อนแย้งมันจะสอนในเรื่องของการที่จะ ดำรงตัวอยู่ได้ในแต่ละพวกแต่ละพวกได้เป็นอย่างดีแต่ในขณะเดียวกันตัวอื่นก็มีความสำคัญเหมือนกันนะตัวพระรามพระลักษณ์ ตัวกุมภกัน ตัวมเหสีของกุมภกันมเหสีรองนะครับ คือนางคันธมาลีพวกนี้ก็ต้องมีความสำคัญเหมือนกัน
คันธมาลีในโขนเนี่ยสุดยอดค่ะหนูมาทำความรู้จักและหนูก็จะเห็นลีลาการรำอีกแบบหนึ่งซึ่งหนูจะต้องติดตามต่อไปนะแม่ไม่บอกตอนนี้แต่ลืมความเป็นคันธมาลีขึ้นหึงอันนี้เป็นสนมเอกของกุมภกันนะคะซึ่งหนูจะได้เรียนรู้ค่ะเป็นอีกนางหนึ่งในวรรณคดีรามเกียรติ์ตอนนี้นะคะ
สำหรับการแสดงโขนในครั้งนี้นะครับตัวละครหลักๆก็จะมีครบทั้งพระนางยักษ์และก็ลิงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะตัวเอกทางด้านพระก็จะมี พระรามและก็พระลักษณ์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพระเนี่ยจะมีในในส่วนของ รำถวายพระพร เป็นชุดเบิกโรงก่อนที่จะการแสดงโขนเนี่ยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีตัวเบ็ดเตล็ดอื่นๆ ส่วนตัวยักษ์ก็จะมีตัวละครที่สำคัญเลยก็คือศึกนี้เป็นศึกกุมภกัน เพราะนั้นตัวละครยักษ์ที่สำคัญที่จะเลือกในครั้งนี้ก็คือจะเป็นตัวกุมภกันและก็ทศกัณฐ์นะครับแต่ว่าบทบาทหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่กุมภกันเพราะว่าเป็นศึกของเขาโดยเฉพาะนะครับมันก็ยังมีตัวอย่างเช่นอินทรชิตมี พิเภกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นส่วนของตัวยักษ์ส่วนลิงก็จะมีพวกหนุมานแล้วก็บรรดาพญาวานรสุครีพองคตอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็ ยังมีซีนสุดท้ายน่าจะต้องมีฉากยกรบด้วยเพราะนั้นก็จะมีบรรดาพวกสิบแปดมงกุฎ นะครับเสนายักษ์เขนยักษ์เขนลิงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยในการคัดเลือกครั้งนี้เนี่ยก็จะเลือก ครบทั้งทุกตัวละครที่ที่อยู่ในในศึกนี้ครับเป็นที่หนักใจมากก็เสียดายว่าถ้าสมมติจะต้องตัดใครออกไปนะครับเพราะว่าฝีมือนี่ทัดเทียมกัน
จะเลือกคนที่สามารถที่จะไปปรับปรุงแต่งให้เหมาะสมกับการแสดงในแต่ละบทบาทได้เป็นอย่างดีเป็นประสบการณ์ที่เราอยากจะสร้างให้ผู้แสดงรุ่นใหม่เนี่ยได้สืบทอดกันไป
ร่วมบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของศิลปะโขนเฉลิมพระเกียรติไปด้วยกัน พฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ก็สามารถไปติดตามรับชมกันได้นะครับที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับมีโชว์แสดงไปจนถึงวันที่ห้าธันวาคมกับโขนพระราชทานตอนกุมภกันทดน้ำช่วงหน้าไปยิ้มดังท้องกับแขกรับเชิญเราเลยนี่เลย
เออค่ะ
ตอนนี้มาร่วมเป็นพิธีกรนะครับใช้ให้คุ้มน้องดรีมธนพรนะฮะพักจากทางสถานีสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้ารายการยิ้มดังกับช่วงยิ้มดังทอล์กกับน้องดรีมครับ
ยิ้มยิ้ม ยิ้มดัง พื้นที่แห่งนี้มีแต่รอยยิ้มอิ่มสุขปลุกสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้สนุก ส่งรักส่งยิ้มให้หรรษาเปี่ยมสุข มายิ้มให้สนุกยิ้มให้มีความสุข ยิ้มดังให้มีความสุข โยโย่